มีพระสูตร สั้นๆนะที่จะนำมากล่าวกันในช่วงนี้ นะเป็นพระสูตรที่พระศาสดาตรัสนะเกี่ยวกับ นะ ท่อนไม้นะที่ลอยออกไปถึงทะเลเปรียบเสมือนจิตของผู้ปฏิบัตินะถ้าปฏิบัติถูกแล้วเนี่ย จิตก็จะเบานะสามารถไปสู่ เป้าหมายนะในการปฏิบัติได้ นะ พระองค์ตรัสกับภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายนะพวกเธอเห็น ท่อนไม้ใหญ่นั้นไหม นะ ซึ่งกำลังลอย มาตามกระแสแม่น้ำคงคา ได้เห็นแล้วพระเจ้าค่ะนะภิกษุทั้งหลายกราบทูล นะ ภิกษุทั้งหลายเนี่ยถ้าท่อนไม้นั้นเนี่ย จะไม่เข้าไปติดเสีย ที่ฝั่งในนะ หรือฝั่งนอก ไม่จมลงเสียท่ามกลางน้ำนะ ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก นะ ไม่ถูกมนุษย์จับเอาไว้ นะ ไม่ถูกอมนุษย์จับเอาไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนนะวนเอาไว้ นะ ไม่เน่าเสียเองในภายในแล้วไซ นะท่อนไม้ดังกล่าวนั้นจักลอยไปสู่ทะเล นะเพราะเหตุใดก็เพราะว่าแม่น้ำคงคา โน้มน้อมนะ ลุ่มลาดเทียงเอ ไปสู่ทะเลนะ นี่คือ กระแสน้ำที่มัน นะสามารถพาท่อนไม้นั้นนะ ไปสู่ทะเลได้นะ ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้น นะ ภิกษุทั้งหลายนะ แม้พวกเธอทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกันนะ ถ้าพวกเธอเนี่ยไม่ติดไปเสียฝั่งใน ไม่ติดไปเสียฝั่งนอก นะไม่จมลงเสียท่ามกลาง นะ ไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก นะ ไม่ถูกมนุษย์จับเอาไว้ นะ ไม่ถูกอมนุษย์นะจับเอาไว้ นะไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนเอาไว้ และก็ไม่เน่าเสียเองในภายในแล้วไซ พวกเธอก็จะเลื่อนไหลไปสู่นิพพานนะ เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าสัมมาทิฏฐินะ มีธรรมดาที่โน้มน้อม ลาด เอียงเทเอียงนะไปสู่นิพพาน นะ เมื่อพระองค์สิ้นพระกระแสดำรัสแล้วเนี่ย มีภิกขุรูปหนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นฝั่งใน นะ อะไรเล่าเป็นฝั่งนอก อะไรชื่อว่าจม ในท่ามกลางนะ อะไรชื่อว่าไปติดแห้งอยู่บนบกนะและ อะไรชื่อว่ามนุษย์จับเอาไว้นะ อะไรชื่อว่าอมนุษย์จับเอาไว้ อะไรชื่ออะไรชื่อว่าถูกเกลียวน้ำวนนะวนเอาไว้และอะไรคือเน่าเสียเองในภายใน นะนี่คือภิกษุได้ถาม พระศาสดา ภิกษุทั้งหลาย นะ คำว่าฝั่งใน นะ เป็นชื่อของอายตนะภายในนะ หกประการ นะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนะ คำว่าฝั่งนอก เป็นชื่อของอายตนะภายนอก หกประการนะก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และก็ธรรมารมณ์ นะ คำว่าจมเสีย ในท่ามกลางนะเป็นชื่อของนันทิราคะนะคือความกำหนัดนะด้วยความเพลิน คำว่าขึ้นไปติด แห้งอยู่บนบกเป็นชื่อของอัสมิมานะนะความสำคัญว่า เรามีเราเป็น นะ คำว่าถูกมนุษย์จับเอาไว้นะได้แก่นะ ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ระคนด้วยหมู่ ระคนด้วยคฤหัสถ์ นะเพลิดเพลินด้วยกัน นะโศกเศร้าด้วยกัน นะ มีสุขนะเมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นมีสุข เป็นทุกข์นะเมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นทุกข์ นะประกอบการงานในกิจการที่บังเกิดขึ้นแก่คฤหัสถ์เหล่านั้นด้วยตน อันนี้เรียกว่าถูก มนุษย์จับเอาไว้ นะ คำว่าถูกอมนุษย์จับเอาไว้ได้แก่ นะภิกขุบางรูปในกรณีนี้ ประพฤติพรหมจรรย์ นะโดยมีโดยมีการตั้งความปรารถนาที่จะเป็นเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง นะ หรือว่าด้วยศีลนี้นะด้วยพรตนี้ด้วยตบะนี้นะเราจักได้เป็นเทวดาผู้มีศักดาใหญ่ หรือเป็นเทวดาผู้มีศักดาน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่างนี้เรียกว่าถูกอมนุษย์จับเอาไว้ คำว่าถูกเกลียวน้ำวนวนเอาไว้เนี่ยเป็นชื่อของ กามคุณทั้งห้า นะกามคุณอันเกิดจาก รูปรสกลิ่นเสียงและโผฏฐัพพะ นะ ภิกขุเป็นผู้เน่าเสียเองในภายในเป็นอย่างไรก็คือภิกขุบางรูปในกรณีนี้ เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่เลวทราม ไม่สะอาด นะ มีความประพฤตินะชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็ ติดแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะนะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าเป็นคนประพฤติพรหมจรรย์ นะเป็นคนเน่าในเปียกแฉะ นะ ภิกษุเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นผู้เน่าเสียเองในภายใน นะ เนี่ยจากพระสูตร นะนี้ ทำให้เราได้ทราบว่าเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นขอนไม้เนี่ย นะถ้าไม่ติดเสียฝั่งในฝั่งนอกเนี่ยไม่จมท่ามกลางแม่น้ำเนี่ย นะไม่ติดขึ้นไปแห้งบนบกเนี่ยไม่ถูกมนุษย์จับเอาไว้ไม่ถูกอมนุษย์จับเอาไว้เนี่ยไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนเอาไว้เนี่ย ไม่เน่าเสียเองในภายในเนี่ย ท่อนไม้นี้ก็จะไหล ลอยไปสู่ทะเลได้นะก็เปรียบเหมือนผู้ปฏิบัตินั่นแหละ นะ ถ้าไม่ติดฝั่งในฝั่งนอกนะ ไม่จมท่ามกลางเนี่ย ไม่ติดแห้งอยู่บนบกไม่ถูกมนุษย์จับเอาไว้ไม่ถูกอมนุษย์จับเอาไว้เนี่ยไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้เนี่ย แล้วก็ไม่เน่าเสียเองในภายในเนี่ย ผู้ปฏิบัติก็จะไปสู่ นิพพานได้ฉันนั้นเหมือนกัน นะนี่คือพระสูตร สั้นๆที่นำมาฝากนะในโอกาสนี้นะให้ติดตามพระสูตร ในโอกาสต่อไป